เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเชื่อมผ่านไนโตรกับไม่ผ่านไนโตรแล้วผ่าท่อมาด้านในจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีไนโตร มีสายเกจ แล้วก็ต่อเข้าท่อ ท่อนี้จะเป็นผ่านไนโตร ท่อนี้จะไม่ผ่านไนโตร ตอนนี้ผมก็ได้ทำการผ่าท่อมาเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้คือผ่านไนโตรนะครับ มันก็จะ ดำนิดๆหน่อยๆ ผลของการโดนความร้อน แต่ส่วนตัวเนี้ย มันจะดำเยอะแล้วก็ มี เขม่าสีดำๆเนี่ย จะมีเศษผงผงขี้เขม่าพวกนี้ติด ไปด้านในท่อ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เทียบกันนี่คนละสีเลย โอเคครับผมเพื่อเป็นแนวทาง